วันนี้ก็ไปขี่รถเล่นกันนะครับผม เอาตะขอไปให้พี่ชายสวนถั่วครับ รถยนต์มีไม่ขับครับผม อยากแซดมอไซค์ มันเสี้ยนนะฮะ
เอาตะขอมาฝากครับพี่ชาย แกฝากแกโอนมาแล้วครับ ฝากด้วยพี่ของพี่เมฆนะครับ
พี่ชายเดินมาบอกว่านกหลุดครับ
พ่อหมอเปิดตรงนี้อุตส่าห์นี่จะคนมาแล้วนะมาเปิด
แล้วเมื่อกี้นกนกอยู่กรงนี้เหรอ
จะตายก็มา เรียบร้อยเลย
แต่คือนกพี่ชายใช่ไหม อ๋อ ไปเลยพี่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครจะเอาตะขอเพราะว่า ติดต่อได้เลยนะครับ เฟซบุ๊ก โดนัทสุราษฎร์ธานีครับผม
แหม เห็นถนนโล่งๆอย่างนี้อยากจะซัดจริงๆเลยฮะ เสียดายจริงๆเลยเราต้องยูเทิร์นนะครับผม เราก็เข้าบ้านกันต่อเลยครับ เสร็จภารกิจวันนี้ครับผม เอาตะขอให้พี่ชายเสร็จแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน